มือที่เราจับแบบนี้นะ ถูแรง ก็จะเป็นคราบแบบนี้ มันยังไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราจะมา test นะคะรอยตรงนี้กับผลิตภัณฑ์ Care Scratch Remover ตัวนี้ว่าจะเอาออกหรือเปล่านะคะอ่ะก่อนอื่นขยับขวดนิดนึง บีบใส่นิดเดียวแบบนี้ แล้ว
เฮ้ยมันออกนะ
แล้ว เป็นเหมือนแบบคราบยางมะตอยหรือคราบอะไรที่แบบ โดนนะคะ มันก็เลยเป็นรอยอย่างนี้อ่ะมาดูตรงนี้อีก เห็นไหมมันจะมีคนเปิดประตูกระแทกนี่เห็นไหมออกแล้ว เป็นแบบนี้คราบ ยางมะตอยคราบอะไรเงี้ยค่ะ ที่แบบว่าไม่ได้ลึกเข้ากินสีด้านในตัวนี้ก็จะเอาออกเลย ตัวนี้เห็นไหมใช้ได้กับทุกสีรถนะคะ ไม่ได้ไม่ไม่กัดสีนะ ใช้ได้กับทุกสีรถไม่กัดสีเลย ถ้าแบบลึกเข้าไปกินสีด้านในมันก็จะไม่ออกนะทุกคน แต่ว่าถ้าแบบด้านนอกแบบนี้เห็นไหมออกแล้ว นี่เรามาดู เลยเดี๋ยวตรงนี้ติดมานานมาก ไปล้างรถมาเขาก็ไม่เอาออกให้นะ เหมือนเดิมนี่สำคัญตัวนี้เลย เห็นได้ชัดมากคราบยางมะตอยนะทุกคน โอเค ใครที่สนใจนะคะ ผลิตภัณฑ์ Care Scratch Remover ตัวนี้จะช่วยลดในเรื่องของรอยขีดข่วนรอยเบียดเฉียดนะคะ ที่ไม่ลึกเท่ากับกินตัวสีด้านในนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้เลยนะคะใครที่สนใจก็สามารถเลือกจิ้มในตะกร้าได้เลยจ้า